สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ พามาเที่ยวป่าบ้านโนน ตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นพื้นที่ป่า เรียกได้ว่าเป็นป่าต้นชาตินะครับ ซึ่งต้นไม้ส่วนใหญ่เนี่ย 80% ก็คือต้นชาติ แล้วนอกนั้นก็เป็น ต้นไม้ทั่วไปนะครับ ขึ้นประปราย เป็นป่าชุมชนของกรมป่าไม้ครับ ซึ่งมี ไว้เพื่อการอนุรักษ์ป่า ให้กับ ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้ครับ วันนี้เข้าป่ามาหาเห็ด เห็ดเผาะครับ ช่วงนี้ราคา ดีมากเลยครับ กิโลละ400ขึ้น เดี๋ยวมาดูกันครับ พาคุณแม่มา เที่ยวป่าหาเห็ดเผาะ คุณแม่บอกว่าเจอแล้ว ไหนครับ โอ้เห็นไหมนี่ลักษณะของเห็ดเผาะ
นี่เห็นไหม
นี่ฮะนี่ โอ้นี่ โอ้ดอกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้เยอะเลยนี่ แถวนี้มันก็จะขึ้นเป็นกลุ่มๆเลยเนาะแม่ ความชื้นได้
เก็บแล้วนะ
เก็บเลยเก็บเลย โอ้อยู่ตรงนี้นี่ ไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องไปไหนแล้วนี่ ได้หม้อแกงแล้วนี่ <laughs> ได้แล้วนี่ได้เยอะแล้ว ป่านี้เป็นป่าตองชาติครับนี่ เป็นป่าตองชาติ ต้นไม้อื่นน้อยมากแทบไม่เห็นเลย เป็นป่าธรรมชาติครับ โอ้เยอะเลย โอ้ยังมีอีกเยอะนะเนี่ย
แถวนี้หมดละมีแค่นี้
ถ้าเขาขึ้นตรงนี้ ปีหน้าก็จะขึ้นตรงนี้อีก
เห็นไหม
เนาะครับ การค้นพบอันยิ่งใหญ่ ถ้าไม่เคยมาไม่เคยเก็บ ไม่เคยหานี่ ไม่รู้เลยว่านี่คือเห็ด นี่คือเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะหนังตรงนี้
นี่ครับเห็ดเผาะหนังครับ นี่ นี่ครับเห็ดเผาะหนัง ได้แล้ว กลุ่มนี้มี2เม็ด นี่ครับ เห็ดเผาะหนัง ที่เจอตรงนี้ก็จะเป็นเห็ดเผาะหนังซะส่วนใหญ่นะครับ เห็ดเผาะหนัง ก็หลายเม็ดเลย ลักษณะที่เขาฝังอยู่ในดินประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ขุดเลยขุดเลย เก็บเลยครับ เห็ดเผาะหนังครับ ป่าต้นชาติแห่งนี้นะครับ เป็นป่าชุมชน ซึ่งมีพื้นที่ ขนาดใหญ่ เป็นร้อยไร่นะครับ ช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้นะครับ ในป่าต้นชาติจะมีเห็ดเผาะ เห็ดนานาชนิด ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับชุมชน ชาวบ้านโดยรอบนะครับ มาหาของป่ากัน ในป่านี้จะมีอาหาร หล่อเลี้ยงชุมชนได้เยอะทีเดียวครับ มีป่ามีอาหาร มีป่ามีน้ำนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เล็กสัตว์น้อยจำนวนมาก พึ่งพาอาศัยกัน ในความ ร้อนแล้งแบบนี้ ก็ยัง ได้ร่มเงา ได้หาอาหารกัน ต้นฤดูฝนแล้วนะครับ ความเขียวเขาก็จะยังไม่เต็มที่ แต่ก็ได้เห็นบ้างนะครับ จากการแตกยอดใหม่ของ ต้นเล็กๆ เห็นแล้วก็สดชื่นนะครับ ช่วยกันรักษาป่าไว้แบบนี้ ได้ความ สดชื่น ได้อากาศที่ดีรอบชุมชนเลยครับ ในดินก็ยังมีจุลินทรีย์จำนวนมาก หล่อเลี้ยงต้นพืชต้นไม้ต่างๆ ทางกรมป่าไม้ ได้อนุรักษ์เขตพื้นที่ป่าแห่งนี้นะครับ มีจำนวนหลายร้อยไร่ เพื่อ ไว้สำหรับ ประชาชนชาวบ้านทั่วๆไปนะครับ ได้มาใช้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการหาอาหาร นะครับ หาเห็ดป่า แล้วก็เป็น ป่าสำหรับ ให้อากาศที่ดี และเป็นป่าต้นน้ำซึ่งจะอยู่ใกล้แม่น้ำมูลนะครับ ป่าแห่งนี้ แล้วก็อนุรักษ์พวกพันไม้ต่างๆเอาไว้ให้กับประชาชนทั่วไป